ไหนพี่เอ๋ยนั่งรถเลยคะพี่เอ๋ยบ๊ายบายหน่อยพี่เอ๋ย
พี่เอ๋ย
ไหนพี่เอ๋ยมันมีลมออกตรงไหนลูก มันมีลมออกตรงไหนคะ ไหนคะมีลมออกไหน เอออืม
ลูกจับป๋า
เออ รถอะไรเนี่ยหืม บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย โอ้บ๊ายบายอ๋อ อ้าวขับด้วยดิ จับด้วยดิ บิดเลย พี่เอ๋ย พี่เอ๋ยอย่าเพิ่งลงสิ เคยนั่งก่อนค่ะ น้องเอ๋ย แม่ดูน้องเอ๋ยนั่งแค่นี้แหละ ไปนั่งเลยเอาเบลนั่งนี้ น้องเอ๋ยคราวหลังหนูไม่หยอดไม่เล่นแล้วพ่อไม่ถ่ายแล้ว น้องเอ๋ยอ่ะ
บิดด้วยซิ่งด้วย